อยู่ชนบทไม่มั่นใจในความสะอาดของน้ำประปา นี่ครับ สีจะออกมาขุ่นๆ ดูไม่ใส ก็เลยสั่งเครื่องกรองแบบประหยัดงบมาใช้งานดูก่อนครับ ตัวนี้เป็นเครื่องกรองแบบสวมหัวก๊อกของ Philips ตัวนี้จะเป็นรุ่น AWP3704 มีไส้กรองในตัวสามารถเปลี่ยนได้กรองได้ถึง 1,000 ลิตรเลยนะครับ มีคู่มือด้วยเป็นภาษาไทยสำหรับตัวนี้จะเป็นชุดหัวข้อต่อก๊อกนะครับ เราเลือกใช้ได้เลย มีหลายแบบให้เลือกใช้งาน และนี่ครับการใช้งานมีโหมดเปิดน้ำปกติและเปิดระบบกรองน้ำเวลาเปลี่ยนไส้กรองก็หมุนฝาครอบออกแบบนี้ได้เลยครับ ใช้ตอนแรกแกะถุงพลาสติกหุ้มไส้กรองออกก่อนนะครับนี่ครับสามารถตั้งเวลาใช้งานระบบกรองได้ด้วย เพื่อให้อายุการใช้งานยาวนานขึ้น ตั้งเวลาที่ 5 นาทีก็ถือว่าโอเคครับ การสวมใส่ก็ไม่ยากครับ ต่อเข้ากับหัวก๊อกแบบนี้ได้เลยนี่ครับจะใช้งานหมวดไหนก็สามารถปรับใช้งานได้เลย หมวดเปิดน้ำปกติ เปิดน้ำระบบกรองนะครับ เปิดน้ำกระจายได้ด้วย ตัวนี้เป็นการทดสอบใช้ระบบกรองลองดูนี่ครับน้ำดูใสดีเลยนะครับแตกต่างจากที่เปิดตอนแรกตอนยังไม่ใส่เครื่องกรอง ลดเชื้อโรคสนิมหินปูนคลอรีน เอาไว้ล้างผักผลไม้ถือว่าโอเคเลยครับทำให้เรามั่นใจในความสะอาดมากขึ้นสำหรับใครที่กำลังหาอยู่ลองดูครับโอเคเลย